สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
Hok Gor Chet
HokGorChet
วันนี้นะคะ พวกเราทุกคนนะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาร่วมเล่นเกมกับเรานั่นเอง วันนี้เกมที่เราจะมาเล่นก็คือเกมการ์ดนั่นเองนะคะ เกมการ์ดนะคะ เราก็จะอิงมาจากเกมการ์ดของโอฮาน่า นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกติกากันเลย
A โดดคนเดียว2หาเพื่อนกินด้วยหนึ่งคน3หาเพื่อนกินด้วยสองคน4สายกิน5เฮฮาโดดรอบวง6ควากิน7ดวลปอด8พักผ่อน9วินิเกม10ปกแป้งแจ็คจับหน้าแม่มเพื่อนไม่ครบ และคิงทำตามคำสั่งที่สั่งไว้และสั่งคิงใหม่ให้คิงตัวถัดไป
เอาละค่ะเรามาเริ่มตาแรกกันดีกว่านะคะ AI ค่ะกติกาก่อนเริ่มมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ถ้าใครได้คิงใบแรกนะคะ จะต้องพูดแล้วก็ต้องแลบลิ้นตลอดเวลา
อ่า
ใช่ แล้วก็เวลาเล่นเกมนะคะ คือห้ามชี้ห้ามฉี่เด็ดขาดคือถ้าใครปวดฉี่หรือปวดอะไรเงี้ยห้ามลุกเด็ดขาดจนกว่าจะได้ไพ่พักนะคะ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ไปหาเริ่มจากฝั่งไหนดี
เริ่มจากพี่แท็กซี่แล้วกันค่ะ
ได้ค่ะใบแรกเลยนะคะ
เอาแล้วกูชี้แล้วมึงก็ชี้
ยังไม่ได้ชี้เลย
ก็นี่ไงการที่จับไพ่มันต้องจับแบบนี้แล้วก็ชี้มือโดนมือ
โอเค โดนค่ะ
ค่ะเปิดมาก็โดนเลยแล้วใบนี้ต้องโดนอยู่ไหมคะ
ค่ะ10ค่ะ10อะไรคะ
โปะแป้ง
เปิดมาก็เล่นเลยเหรอคะ
ค่ะเล่นเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ต้องโดนหนึ่งใช่ไหมคะ
ไม่ไม่จับไพ่จับไพ่
ค่ะแป้งนะคะ เปิดมาก็โดนเลยนะคะ คนแรก อันนี้อยู่ในช่วง
ได้แล้ว
อันโลกอันโลก
โอ้โหเออเอาแบบนี้แบบนี้เกลี่ยแล้วก็
โอ้โห
กำลังดี
ปึ้ง
สั่งขยะมาแน่ ไปหาไปกันต่อ ไปต่อที่พี่บิวค่ะ
โอเคค่ะเริ่มกันลำบากจังเลย โอ้ยแปดทำไมออกตอนนี้แปดแหลกใช้ทำไมไม่ใช้
ไม่ใช่ไปต่อที่
ไปค่ะพี่บิมห้า
ปึ๊บ
สี่
สี่
สี่ซ้ายกินซ้ายอ้าวโอ้
เรื่อย คือหาเพื่อนมาโดนโปะแป้งอยู่นะคะนี่
นะ
ไปกันต่อค่ะ พี่บิว
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ตัวไม่ได้
ไม่ลอง
ลองดู ฟลุ่ม
มีคนเดียว
หนึ่งนะคะ
เอ้ยกินคนเดียว
โดน
พี่บิวก็เพียวเลยนะคะคนเดียว
อ่ะ
เลิศเลิศอยู่แล้ว นี่
นี่
ดูเลยพี่พลอยแข็งที่สุดค่ะพี่พลอยเริ่มเลยค่ะ
เฮ้ย
ว้าย
ใช่เหรอ ว่าแล้ว
สั่นสั่นสั่น
แต่ว่าสั่นคิงตัวต่อไปก่อน
ให้คิงคนถัดไปทำอะไร
ใช่ พี่พลอยสั่นได้
ไปกินคนถัดไป ปั่นจิ้งหรีดสามทีพอ
ปั่นจิ้งหรีดสามที
แต่ตอนนี้พี่ต้องแลบลิ้น
เออเพื่อนดีนะไว้10 แก
10 โปแป้งอีกแล้ว
โปะแป้ง
อยากโปะมาก
ก็เตรียมทอดได้เลยพอคลุกแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ คลุกแป้งแล้ว
มันเอานูไม่ใช่หรอ
อ่า คลุกแป้งได้เลยเตรียมทอดนะคะ
ต่อไปนะคะ
มีบีมไปเลย
เฮ้ยกูก็โดน10แล้วทำไม10มา ทำไม10 มาบ่อยจังอ่ะ
คุณสับไพ่ คุณสับได้นะ
โอ้โหเลย อ๋อ
ไม่ค่อยดี
แค่นี้พอ
เอ้ยค้างอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ครบมันไม่ครบทางหน้าอย่าโกง เออถูก
เราต้องเริ่มดีไหม
หรือโป้งใช้ได้ใช้ได้
Let's go 3
3หาเพื่อนกิน2คน
พลอยแท็กซี่
เริ่ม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 
มึงตั้งแต่ EP ที่แล้วแล้วนะ ไปต่อค่ะ
อ้าวไปมือ
อะไรมึง
อ่ะที่แล้วตัวสอง
เต็มบกเต็มบกไปเต็มบก
เออ
เต็มเต็มเต็ม
ไปมือได้บอกเดียว
ไม่เห็นในกล้องไม่เห็นในกล้อง
เออ
เต็ม
ไม่ให้แท็กซี่ด้วย
อาริกาโตโกไซมา
เยอะมากเลย
ใครกินก็ขีดเลยใช่ไหม
ใช่ไอกินต่อแกกิน
เมื่อกี้พอขีดสองนะก็สองเต็มบก
เอาชี้
อันนี้อารมณ์
อ๋อ ไปจ้ะพี่วิว
ตามพี่วิวนะคะ
เฮ้ยมาจับ
มีการเลือกกองด้วย
เอาดิ
อะไรอ่ะ
หกทำไรหกทำไร
เลยเหรอ
หกขวากิน
โดนอีกแล้ว
พี่พลอยสนั่นเหมือนกันนะคะวันนี้
กลางจะหมดแล้วค่ะทุกคน
คิงค่ะ
หมุน
ปั่นจิ้งหรีด
พี่พลอยผมลิ้นได้
ตรงไหนหนึ่ง
3
2
1 2อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่ง
3
โอเคพี่
อ่ะพี่แท็กซี่สันคิงตัวถัดไป
คือคนถัดไปเนี่ยจะต้องอมนิ้วตัวเองตลอดเวลาจนกว่าจะได้คิงคนถัดไป
อม อมนิ้ว
ใช่ค่ะอมนิ้ว
เออกูอยากล้างนิ้ว
นะคะ
กองนี้กองนี้ตรงนี้
พี่วิวเริ่มเลย
โอ้มึนไม่ไหวเลยค่ะ
1 2 3 4สายกินค่ะ
กู
ค่ะ
บีมได้กินบ้างยัง
พี่บีมจับค่ะจั่ว
ไม่ยุ่ง
องยังแบแซดยังบอยเธอไม่อินกับผู้ชายเบดบอย
มีคนตบหน้ากัน
อะไรเข้ามาดูโคโยตีบนรถปิกอัพไงคุณพี่เซ็กซี่ไหมครับ
เฮ้ยเฮ้ยคิวแมมห้ามคุยกับบีมบีมชวนคนอื่นคุยได้แต่ทุกคนห้ามตอบบีม
เจอแน่
7
คืออะไรอ่ะ
7 7โดนบอด
1 2 3 6ก็
เช
มีลูกคอนะคะมีลูกคอ ถัดไปค่ะหนึ่งโบ
เป็นบัดดี้ปะเนี่ย
ใช่อันนี้ก็ขึ้น buddy เดี๋ยวกูขึ้น buddy ให้ ทีนี้ก็โดนกันไป
จบนี้แหละแล้วนะคะห้ามชี้ห้ามชี้ไปกันต่อที่
พี่บี
พี่พลอยค่ะ ว้าวอ๋อยัง เฮ้ย
เฮ้ยได้อ่ะโดนบอดเอาอีก
แล้ว
บัดดี้มาอีก
หา buddy
ถ้ามึง
เออเอาสิ โดน3คนรวดอ่ะ อ่ะ1 2 3 6ก็
เช
บีม
บีมโดน
อ่ะกูรู้ก่อนแล้วใครโดนใครโดนได้ไม่ได้
ไปค่ะ
เอาบก งำ งำ
อร่อย
ไอ้บกไอ้บก
แล้วค่ะ
มีแต่ยังปวดเยอะนะ
โอเคเก็บนิ้วนี่ค่ะห้ามจีห้ามฉี่ไปกันต่อที่พี่เราสองนะคะ กล่องนี้มันซ้ำอ่ะเดี๋ยวก็
โอ้ยโอ้ย
ห้าค่ะห้าโดนทั้งหมดทั้งวงอะค่ะห้าเฮฮาค่ะ
กินอีกแล้วอ่ะน้องนนท์
จะมีเพื่อนที่โอ้ยสองใบเอาไปเลย
สองใบเลย
ใบนี้ใบนี้ใบบน
ใบบน
เอาใบล่าง
แจ็คจับหน้ามาละคราวนี้
นะคะคนที่ได้แจ็คเนี่ยเมื่อเขาจับหน้าเมื่อไหร่ทุกคนจะต้องจับตามแล้วใครที่จับ ช้าที่สุดเนี่ยจะโดนกินนะคะเหมือนพี่พลอย
ยังไม่เคยเล่นเลย
โอเค เล่นเลยค่ะ นี่เนี่ยต่อไปค่ะ
ทำไมไม่พูดให้มันเสร็จก่อนอ่ะค่อยให้ใครจับอ่ะ ก็กิน
ทีมค่ะ
เดี๋ยวนะมีใครตอบกูบ้างบ้างเมื่อกี้มี
แป๊ดเลยโดนแป๊ดเลย
งั้นก็ห้าเฮฮาเป็นกูแล้วกัน
ให้ค่ะหลังจากนี้ต้องนับใหม่นะว่าใครคุยกับพี่บีมโดน
กูไม่อยากคุยกับมันซะหน่อย กูไม่อยากคุยกับมันซะหน่อยมา let's go
ตามพี่บีมปะ
ใช่เหรอตามพี่บอก
อ่ะมึงตอบมัน ไป
แปดวิว
เจ๋ง
หยิบไปนะ ยัง โอมิวอ่ะ
โอ้ยไม่พอกินด้วยค่ะ
กิน อมนิ้ว
กินต่อค่ะกินต่อ
อย่างเงี้ยเลยนะ
แท็กซี่วิวโดนมึงคุยกับแม่
ไม่คุยกับมัน
แดกเลยค่ะเดี๋ยวมาเนียน
อยากคุยกับมัน
มีอะไรให้เช็ดไหม
เสื้อ
เอาอีกแก้วนึง
วันนี้
หันหนีเลยแน่
จืดมากอ่ะมึง
เอาไปตา
ไอ้บอยโดน
นี่ของแบบหลายรอบนะ
ใช้มาหลายรอบเลย ใช้คุ้ม
แบ่งกรบีมไม่ใช่ไอ้บอย
แดกแท็กซี่
โยก
โอเค
โยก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 
อะไรอ่ะมึงอ่ะต่อเหี้ยอะไรเอ้า
กูก็ไม่บอก
ไอ้สัตว์ กูยังไม่ได้พักเลยนะแก้วเนี้ยมึงไปเนี่ยกูยังไม่ได้หยุดเลยนะ
เอาเนาะ เอายัง
พูดอยู่ได้นะขยันพูดด้วยนะ
หกก็เชฟไม่ใช่
หกคืออะไรนะ
ขวากิน ขนาดเขานิ่งๆนะแต่เขาโดนประจำเลย
โดนเยอะด้วย
น่าอร่อยเนาะ
อะไรอร่อยอ่ะ
เอาไปตามพลอย
พี่พลอยค่ะ สามหาเพื่อนกินสามคน ใคร ไอวิวกับไอบีม
Thank you แล้วกูนี่อยู่ได้เหรออันนี้กูกำลังทำอยู่แล้วกูต้องเอาไหนไปทำ
มึงต้องมีสติกันด้วย
ไม่หมายถึงว่ากู
เออกู
มั่วจริงแท็กซี่
เฮ้ยแท็กซี่นิ้วออกอ่ะ
ไม่ได้ซี
เมื่อกี้นิ้วออกไป
แค่นี้
โอ้อย่างนี้เลย
แค่นี้
ไอไม่ยอมมึงต้องกินนะไอไม่ยอมอะ
ไอ้มันรู้ดิกูได้กับวะ แต่วันนี้กูน่าจะเป็นคนที่ได้เยอะสุดแล้วมั้งหรือมึง
น้อยบ่อย
มึงเหรอมึงดูหน่อย กูกินแล้วกูอิ่มแล้ว
กูอิ่มเป็นเพื่อนกูอีก ใครเตะใครเตะเออ
เออเปียกข้างมันไหนๆมันก็เล่นละ
เพราะกลุ่มเรา
Hok Gor Chet ทุก EP 3
หาเพื่อนกินสองคน
ไอพลอยไอบีม
มันเปิดศึก
เฮ้ยแขนกูแขนกูแขน
พออยู่ดี
แขนกูแขน
ไอวิวจ้องแต่กูตั้งแต่กู
ไปเลยสี่คนอ่ะ
เอาต่อไปต่อกูอยากรู้กัน
สองหาคนกินหนึ่งคน
ไปไป
เฮ้ยมึงกูลืมอมนิ้ว
คนงอนกูแล้วพลอยไม่ชนอ่ะ
โอ้ย
ไอ้บีมโดนเลย
ชนกันแรง
อมนิ้วสองไปสอง
สิบนิ้วไป
ไปสองวะ
มันไม่ได้กูมัน
หาตัวหาหัว
ตาใคร
เมื่อกี้หายหัวไอ้หากูกินเลย
ตาอีอมนิ้วอ่ะ ตามึงกูไม่ได้คุยกับมึงกูบอกให้มึงตา
ร้อยจับอะไรล่ะ
ไอวิวเรื่องของมึงไอ้เหี้ย หนึ่งคนเดียว มึงมัน Hok Gor Chet เกินตอนเนี้ย
เดี๋ยวทุก EP ไอ้ เหมือนตั้งชื่อช่องมาให้มันเข้ากับ
กูพร้อมเสิร์ฟมึงอยู่แล้ว
จริงเหรอจ๊ะ นี่ถูกต้อง
ก้าวมินิเกม
เย้
แรกได้
พูดชื่อผลไม้แล้วก็จำไปก่อน
โอ้โห
โอเคเริ่มที่ใคร
เริ่มที่มึงสิ
กล้วย
บนไหนอะ
บน
วันนี้
โอ้โห
วันนี้ไหมหรือวันนี้
เอามันให้วันนี้
หนึ่งสองสามกล้วย
กล้วยส้ม
กล้วยส้มแตงโม
กล้วยส้มแตงโมสตรอเบอรี่
กล้วยส้มแตงโมสตรอเบอรี่เบอร์เบอรี่
กล้วยส้มแตงโมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่บิ๊กเบอรี่
โอ๊ยกล้วยส้มแตงโมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่มิกเบอรี่ราสเบอรี่
กล้วยส้มแตงโมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่มิกเบอรี่ราสเบอรี่ passion fruit
กล้วยส้มแตงโมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่มิกเบอรี่ราสเบอรี่ passion fruit สับปะรด
กล้วยส้มแตงโมสตรอเบอรี่บลูเบอรี่มิกเบอรี่ราสเบอรี่ passion fruit ทุเรียน
โดนปะ
โดนข้ามหมดเลย
สับปะรดเหรอไอ้เหี้ยกินกูกำลัง
สับปะรดกูไปไหน
นัด
โดนกินไหว
กูให้อมด้วยไม่ได้กลับไปต่อย
สามเที่ยว
สามคนสามคน
แม่เขาไม่ยอมก่อน
ข้าวเพียวเพียวไม่ผสมนะ
ดูโอ
มาเพื่อนกินหนึ่งคน
ไอบีม
กูตอบไปบีมไม่ทัน
<laughs>
วิวโรด
มันมากี่ใบ
ก็จะมีกี่
สี่สายกินมึง
กูอยาก
โหเด็กมาก
ต่อเลย
หอกูไม่อยากกูด้วยนะพวกแค่นี้
6
9 9
9 go ไปในเกม
มินิเกมพาเลยไหนมันไง
เกมอะไรค่ะพี่เกมอะไรคะ
ขอเป็น แข่งกันพูด เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านแล้วกันเนาะ
ไม่ซ้ำกันเหรอ
ไม่ซ้ำ
AI จำนะ ใครพูดซ้ำใคร เริ่มที่ใคร
เรื่องที่มึงสิมึงเป็นคนจั่วได้
อ๋อ เตารีด
คนไหน
นี่จ้ะ
ก็สภา
หม้อหุงข้าว
เปลี่ยน
หนึ่ง
รีโมท
ใส่ผม
ไมโครเวฟ
ทีวี
ที่นี่ผม
หม้ออบลมไฟฟ้า
กระร้อน
หม้ออบลมหม้ออบลม
ไฟฟ้า
อะไรอ่ะหม้ออบลมร้อน
ลมร้อนไง
แสดงว่าต้องนิสัยไม่ดีต้องไปอบรม
อ๋อ
มึงค่ะหนึ่ง
ไอ้พูดอะไรเมื่อกี้
เออกูพูดอะไรวะกำร้อนกำร้อน
ต่อไป
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยตะไคร้
5 6
หนึ่ง
หนึ่ง
สายไฟก็ไฟได้
สอง
หนึ่ง
ที่มัดผม
ตัว
หนึ่ง
สายชาร์จโทรศัพท์
เครื่องดูดฝุ่น
ต่อไป
สาม
กู
สาม
โดน
ใครพูด เย้พี่พลอยโดนสองตาเลย9มินิเกม
เฮ้ยชิว
โอเคค่ะ
ไม่เอาสองค่ะเอาสามเดี๋ยวอีกเอาอีก
first drink กับ last drink อ่ะ
จริงนะจริง
กูยังผอมอยู่เลยตอนแรกอ่ะพอ
ใช่เหรอ
พอร้านดิ้งปุ๊บพุงป่องเลยที่
ออกมาสุดท้ายอ่ะกูพุงป่อง
โอ้ยกินค่ะ
เขาคุยกันอยู่ค่ะทุกคน
กูไม่อยากคุยกับมันอ่ะ
สบตาด้วยนะเมื่อกี้กูพุงป่อง เติมให้ตัวเองด้วยถึงตาใช่หนู
โดน
ฟังนะมองหน้ามันเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย
โดน
เขาทำอย่างนี้เขาทำอย่างนี้เลยเมื่อกี้
แค่มองหน้าเฉยๆคุยกับกล้อง
ขอบคุณนะเมย์ขอบคุณนะ
แม่ง
อะไรอ่ะก้าวมินิเกมอีกแล้ว
ก็มีเกมอีกนะโอ้ย
อันที่สาม
ไปกันต่อที่ห้ามชี้ห้ามฉี่นี่ค่ะพี่พลอยค่ะ นี่ไหนคะ
พี่พลอยออกไหมเคยออกดิ
ก็มันจะเหนียวเลยนะคะพี่พลอยค่ะ โอ้โหเห็นมันเลย เย่
มึงคุยกับมันมันไม่คุยกับมึง
แกเขากูบอกให้ช่วยพลอยมันช่วย
กูเรียกพี่พลอย
เปลี่ยนแล้วก็กูไม่ได้ตอบมันกูทำตามมันแต่กูไม่ได้ตอบมันไงเขาบอกห้ามคุย
อ๋อ
เออ
ไป
พี่ฟังก่อนฟังหนูก่อนพี่
เปลี่ยน
ไม่
ไม่มึงยังอมอยู่แต่ห้ามคุยกับมึงได้แล้ว
พอดีพี่ไม่ใช่คิดถึงชิบหายเลย
มาไอ้สัส
เราก็พูดคำเลย
เบ๊มาคุยกับผมได้แล้ว ฉันที่มันเนียนเลยมาถามผู้ใหญ่เลยมาถามผู้ใหญ่เลย
ตาเราตาเราตาผม ตาผมก่อน
อ๋อ
แจ็คจับหน้ายายไปที่แท็กซี่แล้ว
อ๋อแม่งคุยกับกูไอ้บิวไอ้บีมคุยกับกูเมื่อกี้อ๋อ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 
ฉันจับหน้านะ
นี่ไงกูตอบมันไงคนไหน
ไอ้บีมถือว่า
มาแล้วมาแล้ว
อ้วนมาแล้ว
อะไรอ่ะ
กูระแวงเดี๋ยวมันทำตอนที่กูหยิบไอ้เหี้ย
ระแวงรัก
ตกหมดเลย ไอ้บิวผิดค่ะ
อ้าว
เอาไปกินอะไร
ไม่ดิไม่ถ้าเป็นคนกินแล้ว
เจ็ด
กูแล้วกูตอบทำไมล่ะอ่ะ
โดนกิน
โดนปอด
เอาคืนเลยเอาคืนเลย ตรงน้ำหน้า
เอาดิ
ก็จะโดนมา
เลือกผู้ดวลปอดหนึ่งคน
ดีไหม
เฮียไม่รู้ว่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหน
มา
ไม่เป็นไร
กูอาจจะน้อยกว่ามันก็ได้
เออมา
กูอาจจะน้อยกว่ามันก็ได้กูแบบปอดไม่ค่อยดี
หกก็นะ1 2 3 6ก็
เช
ได้นะ ลูกคอขอลูกคอพี่ขอลูกคอมากกว่านี้ เออเร็วๆเฮ้ยให้พี่หน่อย อ้าว
กูหลุดก่อน ไม่
ไปคะ
แต่
ก็กินด้วยกันอยู่ดี
เออเพราะว่ามันแพ้รอบแรก
แต่ตอนที่
กินด้วยกันขอต้อนรับเข้าสู่บัดดี้
หมดแล้วเหรอของเออหมดแล้วฝั่งนี้เกลี้ยงละ
ขอต้อนรับกินเลยไอ้ขี้ตอบเรา
มึงก็
ตอบกู
มึงตอบมัน
นี่นะ แป๊บนึง
อ่ะทำไมแท็กซี่กินอ่ะ
ไอ้ที่ตอบลุง
อะไรวะ อะไรอ่ะ
มีตอบกูกินเลย
ใช่เหรอ
น่าใช่
กูตอบ
ไม่ตอบมันเหรอ
ตอบกิน ตอบสี่เหี้ย
ไม่กินกันป่ะอ๋อกินกัน
ใช่
ไม่เป็นไรของตัวเอง
เมื่อกี้
มาเทข้างหลังเลย ชื่อมึงเหรอ
ไอ้บิว
มึงต้องเจอกูดิบีมมึงกูด้วยกันมึงต้องเจอกูสิ
แต่งหน้า
ไม่ได้เทวางเทแดก
ที่กูหรอกพยายามมากก็ได้เหี้ย
ไอ้บิวไอ้บิว
ได้มึงเล่นกูแท็กซี่
เจอแน่
แดกไอ้แดกไม่ต้องวาง
ใครทำใครก่อน
ตามนั้นชาหนอง สนุกอะไม่ดูคนเดียวละ
บีมหยิบเลยบีมหยิบ
อะไร อย่าห้า
เฮฮา
โอ้
กูไม่มีห้ากูหมดนะ
กินอีกเหรอ
ต้องไปลง
บีมมึงสังเกตแท็กซี่เยอะมึงมองแต่มันเลย
บีไม่เอาเมียวกินอีก
โอ้โหกูโดนอีกไอ้เหี้ย
ไม่เช็ดแล้ว
เออ
กูฟัง
กูไม่ได้ทำแล้ว
ฟังแล้ว AI เออไปแล้ว ตอนเนี้ย
จับอะไรไม่ได้แล้ว เฮ้ยเนาะสัว
ไอ้เหี้ย กูเติมนั่นแหละเอาขวาขึ้น
ครึ่งแก้วไปไอ้พลอย
เหี้ยนี่ เอาไปผสมดิ
แก้ว แก้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวไม่ใช่
ไป
อมอยู่อมอยู่เมื่อกี้จะมา
ข้างบนหนู
เสียโปะแป้งเอาแป้งนี่
ตามแล้ว
โปะตัวเองเหรอ
เออ ไม่ต้องส่งซิก
ตอบ
มึงไม่ต้องส่งซิกมาให้กูทำ
ใครตอบเมื่อกี้ตอบทุกคนเมื่อกี้ทุกคนตอบไปไว้ไอ้บีม
ไม่มีใคร ไม่ได้คุยกับมึง
กิน AI เห็น
AI เออว่ะ
AI มันจับใหญ่
ไงมันเอ๋ย
บอกเลยไอ้เหี้ย
กินแล้วหมดแล้ว
เด็กๆไปถือน้ำเปล่าอีก
ไอบีไม่อมนิ้ว
เดี๋ยว อันนี้ก็เบรกอยู่ไง AI เดี๋ยวกูต่อยเลย ไอ้เหี้ยตอนให้ดูไม่ดูตอนพักเจอกันดู กูเหลือแต่เชื่อ
ตาใครตาใคร
ตากู
จะบ้าเอาอย่างนี้เริ่มยัง
เราไม่ได้กินกันหรอ เมื่อกี้มึงไม่กินยังไม่กินเลย
เจ็ด
โดยบอส1 2 3 6ก็
เฮ้ย เฮ้ เฮ้ โอ้
ได้มาดีเพิ่มแล้วได้มาดีเพิ่มแล้ว
ไป
แล้วนั่งกันอยู่สามคน
ผมรักทุกคน ผมรักทุกคน ผมรักทุกคน
บัดซบนี่เราหยุดยิ้มไม่ได้
ผมรักกับมือ
โอ๊ย
เอ๊ะ
สัตว์เอ้ย
นี่ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ปาร์ตี้นะคะ
เราไปโดนด้วยนะ
ไปเลยพวกมึงอะ
สัตว์เอ้ย
เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็น
แต่มึง
โดนคนเดียวแต่มึงก็โดนด้วย
ก็โดนสามคนอยู่ดี
คือไง
น้ำเฮียนี่ไม่อร่อยอ่ะพอมันกินน้ำมีรสชาติมาแล้ว
ไอ้ปอยรู้กฎปะกูเบื่อมึงก็ มันคือไงทำไมมันโดนกันหมดอ่ะ
ก็เป็น buddy กันไงมันดวลแล้วมันแพ้รวดเนี่ย
อ๋อบัดดี้
อ้าวไอโดนตอบแมม
ก็โดนอีกกันดิ
กูสั่งไปกูสั่งอะไรถามไอ้ปอยนะ
อยากตอบเพื่อนไง
ไปต่อค่ะ
สอง
7ดวลปอด
เจ็ดที่อะไร
สอง
เอาสองเหรอ
สอง
ก็คือเรากินแล้วกูต้องหาคนกินอีกหนึ่งคน
กูเห็นมันกลับหัว
เพื่อนใช่
ปล่อยมา
ชั่วจริง
เนี่ยไม่กัดนิ้วเนี่ย
เออ
เป็นสองแก้ว
สอง
ไปอีกพวกมึงอะคนละสอง
เก่งมาก AI เก่งมาก
แหมอีควาย
ไอ้ควายกำลังไม่ละคือ
เกมเพราะ
หมดแล้ว
เทแล้วไอ้นี่
มีอีกนี่ขวดใหญ่อะ ข้างล่างปะ ซื้อมาสองขวดอะ
กูจะอ้วก
ไปพวกมึงสามคนอะ
โอ้ ยไอ้เหี้ย
ครึ่งแก้วนะ ไม่ไหวละ
ไป
ยัง
ไม่ใช่มึงกูไปตามไป
ตัวดีให้ยัง
มีปะ
โอ้โหโดนยกตีอ่ะเราต้องเหลือหาสองคน
ก็หมดไง
ก็หมดนี่แหละ
หมดตี้
ครึ่งนึงใช่ไหม
มึงไม่อยากชวนคนอื่นบ้างเหรอ
มีใครให้ชวน
อร่อย
ติฝากินโดนหมดยกตี
อะไรอ่ะเนี่ย
สามคนเลย
เฮ้ย
กูก็โดนดิ กูตอบมึงมาไปค่ะไปต่อที่พี่วิว
ไม่กูอมอยู่
แม่เพื่อนไม่ครบค่ะ
พูดได้แล้ว
สวัสดีพลอยสวัสดีเฮียเอ้ยคิดถึงชิบหายเลยไปไหนมาวะ
พลอย พลอย
เหลือแค่ใบเดียวเนี่ย
หมดแล้วสุดท้ายแล้ว
พลอย
อะไรอ่ะ
ไป
วิว
กูกินเหรอ
เออ
เอาสามคนเนี่ย
กินเนื้อมึงคุยกับกูมึงพยักหน้า
ทำไปแล้วเอามือปอก เออนั่นไม่กิน
ไอ้แท็กซี่อุตส่าห์ช่วยพลอย
กูรอ
อะไรนะ
ไปสุดท้ายแล้วทุกคน
last card
แต่แบบกิน ได้หรอ
last pick เร็วๆปึ้ง
กูกินหนึ่งคน
สงสารกูเอาเหี้ยนี่มาชี้ทำไมอ่ะ
อีพวกนี้ อีพวกนี้อีพวกนี้
เออเราเลยกิน
เย้จบไปแล้วกับเกมการ์ดในวันนี้เนาะทุกคนค่ะอ่ะถึงคราวที่ AI จะต้องออกโรงละ AI ค่ะ AI ค่ะยังไงคะวันนี้
กูน้อยสุดกูเชื่อ
น้อยที่สุดคือ25นะคะ
เออ
แต่ว่ามากสุดคือ32
โอ้โห
ก็ได้อยู่
คนที่น้อยที่สุด25จะมี2คน
เออเฮ้ยเท่ากันเลยเหรอ
วิวว่ากับวิว
คือวิวเหนียงกับแท็กซี่
เฮ้ย
27คือวิววิก
เออ
29คือ
บีม
กูแน่เลย
พลอย32คือบีม
ไม่แปลกที่เที่ยวเป็นนาที
เออ
ใช่
ผิดพลาดผิดพลาดก็จบไปแล้วนะคะเอาเกมการ์ดของพวกเราในวันนี้นะคะก็สนุกสนานกันพอสมควร ก็วันนี้คนที่ได้แก้วมากที่สุดก็คือน้องบีมนั่นเองนะคะเดี๋ยวก็ต้องดูอาการกันต่อไปว่าเป็นยังไงวันนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้จบไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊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 งให้พวกเราด้วยนะคะ EP หน้าจะไปทำอะไรจะไปเล่นกันที่ไหนแล้วก็จะพาไปทำอะไรเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย